เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นองคมนตรีครับ วันนี้ครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งองคมนตรีใจความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งองคมนตรีตามประกาศลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนั้นบัดนี้ทรงพระราชดำริ เห็นเป็นการสมควรแต่งตั้งองคมนตรีเพิ่มขึ้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบ และมาตรา สิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นองคมนตรีทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สำหรับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับปัจจุบันอายุ หกสิบเก้า ปีเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับเคยเป็นผู้บัญชาการทหารบกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก่อนที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพร้อมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในสมัยแรกและหลังเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งดำรงตำแหน่งไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนกระทั่งยุบสภาในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมโดยพลเอกประยุทธ์นั้นยังคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการจนถึงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับและเมื่อพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ประกาศขอวางมือทางการเมืองและลาออกจากการเป็น สมาชิกของพรรครวมไทยรักษาขอไปครับรวมไทยสร้างชาติกระทั่งล่าสุดครับได้มีประกาศโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นองคมนตรีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ